คู่ชิงระหว่างทางด้านฝั่งทีมLGD แล้วก็ Extreme นะฮะ
The battle begins.
เข้ามา contest rune ครับ น่ากลัวเกินกระรอกน้อยซินคิว stun break ไว้เฉยครับไม่ให้มา contest rune แล้วก็แยกย้ายกันไป สไปร์เปิดเกี่ยวไว้ครับแล้วก็เหล่าทางด้านฝั่ง XS ครับหายไปแล้ว first blood มาจนได้ ครับ LGD
Dire's top tower is under attack.
เข้ามามีตีครับอัดเข้าไปใส่ฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
ดีวายไล่ครับโดนหรือเปล่าไม่รอดครับนิวครับ
Dire's top tower is under attack.
นาโซกู ครับแล้วก็สะบัดใส่อาเมะ อาเมะหันมาทุบนิดหนึ่งครับจะ กัดฟันมาจังหวะนี้สตันเปิดไปย้ำต่อลาคูน่าเบตฉีดเลยครับล่วงฮะโอ้โห XM ฆ่าได้นี่เฮลั่นเลยฮะ เข้ามา สตันเบรกสเวนลงต่อก็สเตนมาตีเลยครับไลออนจ่ายทุกออปชั่นแล้วอุ้ยแต่กลิมสวย
Dire's middle tower is under
ทางด้านซินคิวก็ทำการกระแป๋งใส่และยิงหน้าผม เรียบร้อยครับ PYW
Dire's top tower is under attack.
2-3 ครับ เปิดมาครับโรลลิ่งทันเดอร์สตันเปิดไว้ชนครับยัดลงต่อซอฟต์เคิลแทงครับ สาวน้อยไม่เด่นดีวายร่วงไปแล้วสตันเปิดครับเราก็บูชแวกข้อมา ไลออนโดนพัดหายไปครับแต่ซอฟต์เคิลแทงมาเซนซินคิวลาคูน่าเบตฉีดตาม ปั๊มสติ๊กขึ้นได้บนนั้นเนียว ซินบรูวางไว้กลิมย้อนสเวนหนีออกไปทางด้านฝั่งลีน่าเวฟมาครับไฟเผาใส่ด้านนิวครับลวกแตกพ่ายไบเดนครับแป๊ะลงต่อแล้วล็อกขามาจากวันนี้ไม่รอดครับผม Why you smile 3-6 ครับตอนนี้ LGD แล้วก็ Extreme ครับถมต่อสามเหลี่ยมเลยหรือเปล่า เวฟมาเช็คนิดนึงไม่เจอครับเจอด้านฝั่งเซสเซอร์ครับฟาร์มอยู่ซอฟต์เคิลถอยออกไป
Dire's bottom tower is under attack.
จี้ขึ้นเหมือนกัน
Radiant's top tower is under attack.
เอา เรื่องแมนยูฆ่าไม่ตาย1-1ดีใจไม่ทันกี่นาทีไอเวนฟูลแลมนำ2-1จะรั่ว เหตุของสนามอย่างจี้เลย ตามแล้วฮะ สองสมาเคิลไปชิลแคลร์ฉีดบาร์เดี๋ยวนี้หายแล้วก็ซินคิวสตาร์ติกซอมเปิดครับผม ทางด้านฝั่งนี้สะบัดขนแบบเต็มเวลาครับแล้วก็เรียบร้อยไปฮะ XM เจอหันหลังสะบัดครับ แต่ว่าสเวนกอสเตนขอตีหน้าหน่อย ตีหน้าเบิ้ลมาทำได้สวยครับ XS ตามต่อได้หรือไม่ เซตสึครับพยายามจะถอยครับเซตสึ เซตสึเซตสึครับ ซอสวอลเคิลออกไปไซโคดิสเบิลไว้อัดทางด้านไลออนไลออนหันมาเฮกครับผม แล้วก็ซีดบลูพัด2ที ปล่อยให้อาเมะเก็บตังค์ซะหน่อยครับโอ้ยไฟมันเผาไปฮะ double kill นั่น XS กริมกับย้อนมาฮะซอสวอลเคิลแล้วชิลแคลสไปครับทางด้านโดของฝั่ง XS ไม่รอดนะผม บุชแวกข้อไปครับเอครอนช็อตสตันเปิดมาลากูน่าเบดครับผมแยกล่างหลบชาร์ปชูเตอร์ดึงไว้แล้วหลับสวนครับชีโร่โอ้โหมือไว ยังไงสิ ไอคอนช็อตครับดึงไว้สตาร์ติกซอมเปิดย้ำต่อเซนลีน่าหลับแล้วสายฟ้าแล้วโรลลิ่งเดอร์แบบนี้อิ่มอร่อยกว่าแล้วชีโร่ตึงเลยนะ
Dire's top tower is under attack.
ไหลเข้ามาครับ XS เจอไลออนครับอุ้ยโอ้โหไลออนรีแอคสตันแล้วก็สตันไลอัพมา ฟิลกลางลอยแล้วสตาร์ติกซอม BKB ไถครับ หวดมัดไปที่ไลออนหวด หวดแล้วหวดอีกหวดแล้วหวดอีก damage อยู่จะไม่พอเอา ทางด้านสเวนวอลวอลคลายถอยฝั่งนี้โรลลิงเดอร์กวาดเรื่อยๆครับกดวาร์ปเลยครับทางด้านฝั่งเซซึโดดิสเบิลหรือเปล่า โอ้โหแล้วก็ต้องถอยครับเซซึครับไซโคดิสเบิลใส่ครับบินรัวๆใส่บิสแบ็กบิสแบ็กไม่ได้เล่นสไตอาเลเปิดผ่านไปค่อยๆ pick off แล้วกริปเนี่ยดึงจับล็อกมาฟิสฟิลเต็มเวลาย้ำกันต่อ XS กลับคืนสู่ล่างเดิมแล้วนี่ซินเดอร์บลูวางไว้พยายามสะบัดขนอัดเข้าไป XS ครับค้ำส่วนก็ซินคิวซินคิวบุชแบกข้อมาซินคิวครับ ulti ใช้ไปแล้วด้วยไม่มีปิด passive ครับ แล้วก็ต้องแยกย้ายกันก่อน สปีดและ trade damage กันดีมากครับเอ็กซ์ตรีม ตอนแรกนี่เหมือนจะเพียงพัมแล้วนะ เอาบริวมาเตอร์บินใส่บิสเซนแบ็กแบบไม่หยุดนะฮะ เซนทีแล้วก็หักวอร์ดไปแต่ต้องเสียไมเดนไปเหมือนกันฮะเข้ามาไซเลนกับนาการแล้วลูดไมเดนหายไปฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ตึงๆครับ
Roshan has
เอจิตทันอยู่ครับผมแต่ว่าโดนดักหรือเปล่า
Dire's middle tower is under attack.
โผล่มาก็สเวนอาเมะ แต่ถ้าได้ตรงนี้นี่อิ่มอร่อยนะแล้วก็โรลลิงเดอร์ชนเข้าไปอุ้ยน็อกออกนอกวงหรือเปล่าเนี่ยกริมย้อนมาในวงต่อ ไพมอสปิด ไพมอสปิดไม่ทันครับผม ตัวแตกไฟเป็นนาการหลับครับผมไปเจอนั่น XM เอสแนล็อกทันหรือเปล่าฮะลากุน่าเบครับฉีดอะไรไปครับเพื่อเพิ่ม move speed ไว้ก่อนนะเอา supercharge stun break ไว้ครับ BKB เปิดมายังไงดีครับกริปเนี่ยล็อกไว้สไตอาเลลากุน่าเบด พัดใส่ทางด้านฝั่งไลออนเรียบร้อยฮะ จะว่าไปเกมนี้บรูมาเตอร์ก็ยังแอบเล่นยากอยู่สเวนโดนเปิดหรือเปล่าเอจิสหมดพอดีครับ แล้ว BKB cooldown อีก งานเข้าจัดๆแล้วโดนลูดหายครับณเวลาเอจิสนั้นอาเมะไปฮะจังหวะโพเลนมาพอดีครับ เอาละแบบนี้เดินเกมได้ดีครับทางด้าน LGD ขึ้นบ้านเลยแล้วกันฮะอย่างน้อยก็ได้ tower tier 2ครับ ตันเปิดเบรกมาครับซูเปอร์แมนอาร์เมครับผมบททางด้านฝั่งไลออนไปฮะ สตาร์ลิกสตอร์ผมพยายามจะหนีครับตีใส่ไวสมายโอ้โหดอกสุดท้ายครับล่วงพอดีครับไวสมายเสีย2 support ไปครับ LGD เปิดมาครับ โกเซปเตอร์สแต็กซ้อมครอบสวยครับใส่ด้านฝั่ง XS XS ล่วงไปก่อนแล้วรอบนี้เปิดดีชาร์ปชูเตอร์สอยก็ไปที่ด้านฝั่งนะ ดิสลับเตอร์ของไลออนล่วงไปก่อนพยายามไล่ support นี่ครับส่วนทางด้านสเวนครับเลือดน้อยเหลือเกินแต่เข้ามาซูเปอร์แมนครับ trade กับทางด้านโดของฝั่งบีเซนแบ็กไปและซินคิวครับผมได้ triple kill เลยซินคิว ยิบเนี่ยล็อก timing ถอยไปได้ก็เซตสื่อครับยัง Rolling Thunder ทำงานอยู่ฮะ แล้วตอนนี้ Primal Split มาล่าใครสักคนครับ ทางด้านไวสมายไวสมายไม่รอดครับผมเจอพลังแห่ง Radiant เผาไปฮะ ชีวกาศเปิดมา stun เบรกสเวนไว้เอ้า JTC สเวนตายนะแบบนี้ BKB ไม่ทันครับเรียบร้อยล้ำหน้าไปแต่สเวนไม่สนใจซื้อเกิดครับอาเมะ Rolling Thunder ไปจี้นั่น XM XM ได้ตั้งขายิงครับผมซัดคืนซะหน่อยฮะ แต่จังหวะนี้ต้องถอยหรือเปล่าคลิปเนี่ยมาสเวนพุ่ง stun เข้าไปครับ เปิดหลับครับผมขั้นไว้ได้ไลออนซื้อเกิด buyback เหมือนกันสเวนก็ stun ไปแล้วนะสิแต่ทางด้านฝั่งทีม XT บอกไม่สนใจครับ Primal Split กับทางด้านฝั่งลีน่าตี บ้านแรงจัดเลยฮะ
Radiant's middle tower has fallen.
คุณจะทำอะไรก็ทำไปผมมาตีบ้านครับ ผม Extreme บอกฮะ
Radiant's middle
แล้วผมเอา
Radiant's middle
mega creep ด้วยฮะไม่สนใจ
has fallen.
นากาก็หลับไปแล้วผมยังไงต่อสเวนโดนหนักสเวนโดนหนักสเวนโดนหนักมากสเวนสตานิกสตานิกสู้ลีน่าซอยฟรีอีสปอร์ตโอ้โหเล่นกันเนียนตายิงหน้าเอาหันหน้ามารับหันหน้ามารับผมจะตายจะตายโดน wave จะไล่ต่อเกือบล่วงครับบีเซนแบ็คครับและ backdoor position ครับผมจะปิดทันหรือเปล่าเนื่องจากว่า XS ตอนนี้เขายังไม่มี Primal Split นะแต่ไม่สนใจ ครับ creep ดันเข้า
Radiant's bottom barracks are under attack.
พอดีฮะ backdoor protection หายแล้ว mega creep ในช็อตเดียวครับเนียนตา Extreme Gaming
Radiant's bottom.
โอ้ใจนิ่งจัดๆเลยฮะ และกริปเนี่ยมายังไงดีสไตล์อาเลเอาสเวนสเวนจะได้ back หรือเปล่าทางด้านฮูดวิ่งเข้ามาปล่อยกระแปงซัดหนึ่งทีค้ำไว้คลิปเนี่ยมาดูซินคิวซินคิวนี่ support ซินคิวนี่นาย support นะโอ้โหเข้ามายัดหน้าเลยครับแล้ว Bushwhack ครอบต่อซินคิวพริ้วซินคิวกระแปงยัดหน้าต่อสายฟ้าฟาดไปครับใส่นั่นฟังนี่ฮะนากาผม แล้วก็กลิมย้อนกลับมาไวสมายทางด้านซินคิวถอยเลยฮะ มังกี้คิงบาร์ผม Bushwhack ไปครับเหยียบมาต่อ Sharpshooter นี้ ยิงเคาะอัดกันนิดนึงก็บอกไวสมายล่วงฮะชิวกาดครับดึงกันไป ทางด้านนี้ครับนากาสอยต่อสเวนมากระแทก stun ครับผมวิ่งจี้ตีหลังชิโร่ตัวแตกครับละลายล่าปอชิโร่ก่อนฮะแล้ว Rolling Thunder มาชนซินคิวลาคูน่าเบดฉีดปิดครับผมใส่หนักที่ด้านของฝั่งนิวโดนกระแทกครับผมนะผ่านไปครับไลออนแตกพ่ายกดบัตรสโตน BKB วิ่งโดนกิฟเนียล็อกแล้วหันมาตีหน้าหันมาคุยกันหน่อยซีนิวเรียบร้อยครับใส่คน disable ไว้และ GG คอเลยครับทางด้านฝั่ง LGD ครับเกินใจจะอดทนครับ mega creep เข้าบ้านโดนกดหมดเลยฮะ ทีมไวกับ Extreme Gaming ชนะไปก่อนในเกมแรกครับ เดือดดาลสุดๆ Extreme Gaming Victory มาฮะเกมที่2ครับจะจบลงแค่ 2-0 หรือเปล่า
The battle begins.
พอไปก็บูสตอมเบรก2อะ เก็บลูนแบบชิวๆครับ XS บทไปใส่ด้านฝั่งดีวาครับ
This life
เฟิร์สบัตรไหมครับ
and await the next.
พี่นิว ไม่ได้หลุดโพซิชันครับผมพลังแห่งเลเวล2ผมว่าเมดูซ่านี่เอามาเป็นตัวโดนจริงๆแหละผมว่า นี่บทเมดูซ่าไปเลยครับ snowball tag team ไมเดนนี่คือทิ้งเลนไม่ได้ฮะ มูฟสตอมมาครับ เจอดาบแดงโบกตลอด ขวานแดงแรงฤทธิ์ อีโคราสได้ใส่ XS ไปครับ ไฟสปีดเปิดย้ำลงต่อฮะ
I do not take pleasure.
โอ้โห โอ้โหรอด นักเดินป่าในตำนาน เฮ้ย โอ้โหนักเดินป่าในตำนาน เอาเรื่องฮะ XS
Dire's top tower is under attack.
ฟินิกโดนเฮกแล้วก็ CC ชุดใหญ่เรียบร้อยครับ แปะไปหนึ่งทีแตกพ่ายผม2-2ครับเงินตีกระเตื้องขึ้นมาครับทางด้านฝั่ง Extreme โดด ออกครับเซตสื่อครับ
Dire's top tower is under attack.
สไปเปิดมาครับคริสตัลโนวาครับบลัดแกนเนตครับผมแล้วก็ดูดมานานิดนึงสโนว์บอลสวนไปที่ไมเดนไม เดน
Dire's top tower is under attack.
พยายาม รับ skill นิดหน่อยแล้ว Freezing Field จังหวะ2และเฮกเปิดช่วยครับแต่ดอนเบเกอร์มาอีกแล้วแล้วดีมคอยครับผม ลากค้อนมาเนี่ย stun เบรก2ไปแล้วซีออกครับซัดเข้ามาครับ หลังด้านโดของฝั่ง XM ครับรีแอควาร์ปมาแต่ไม่ทันแล้ว2 support เสียไปครับ2-4ครับตอนนี้ เปิดมานะครับทางด้านฝั่ง DY โดนชนครับผม ด้านโอของ PYW ครับกับ DY แรกๆกันหรือเปล่ายังอยู่ครับ ยังอยู่ครับพี่สโนบอล ทางด้านนี้สตันเบรกไว้ครับผมวายอยู่สมายครับเรียบร้อยสแตมพีดเปิดมาฮุสตอมเปิดครับ ทางด้านโอของนิวครับแตกพ่ายไป และเนี่ยขอสักทีไหมสไนเปอร์สโนบอลหนี สไนเปอร์บอกไม่ต้อง sharpshooter ไม่ต้องดิสassassinate แล้วเดินยิงแบบชิวๆนี่แหละฮะ
A prize.
ไม่ได้เจอนานทำตัวแบบนี้ น่าชกใช่ไหม มาต่อครับดอนเบรกครับสตาร์เบเกอร์ควงเข้าไป ฝั่งด้านนี้ครับ XS ว่ายังไง ยิงก็เปิดย้ำต่อ ทางฝั่งนิวครับจะรอดเปล่านิวครับไม่รอดฮะ sharpshooter เอ้ยไม่ใช่ sharpshooter assassinate ซูมเข้าไปครับยังรอดครับ PYW เจอล่างปอมนากาเจอคนนี้สหน่อยแล้วกัน เฮกวาอย่างว่องไวครับโอ้โห จังหวะ skill ดีจัดเลยฮะทั้งไมเดนทั้งไลออนเนี่ย โดนล็อกขาฟิซิงฟิลฟิงเกอร์เลยโอ้โห โดนสไน เปอร์ฉีดไม่ยั้ง
Radiant's middle tower is under attack.
มานี่ครับ stun เปิดไป ปักเป็นปลวก ฟอร์ดไบล็อกต่อจังหวะนี้แซมพีด ทางด้านฝั่งเนียวโอ้โห รอดแล้วนะแล้วมานาไม่พอที่ เปิดโซล่ากาเดียนนะแต่ว่ายิงไข่ฟินิกแตกครับผมนี่ดีมคอยครับสไนเปอร์ตั้งขายิงแล้ว
Radiant's top tower is under attack.
เปิดกรีดอีแพลใส่ฮะ อาเมะ
Radiant's bottom tower is under attack.
stun เบรกมา stomp ไปโอ้โหหายไปเลย smoke แตกมา stomp ครับ Phase Shift หลบ stun เบรกไว้ หลังด้านนี้ครับผม XM จัดการ PY อยู่ครับ ไม่นะครับยอมแล้วดีมากครับผม การถ่ายโทษครั้งนี้คุณต้อง ดูคลิปครูแพลเป็นเวลา3ชั่วโมงติดต่อ กัน
Dire's middle tower is under attack. Tower has fallen.
สินคิวครับโดนไซเลน แล้วก็เอ็นสแนครับผม อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า ยังได้ครับ ว่าเสียสแตมพีดไปฟรีครับเนี่ยทางด้านฝั่ง
Ability.
ทีมเอ็กซ์ตรีมฮะเซนทอร์ใช้อันตีไปแล้ว
Radiant's top tower is
อีกราดไดเปิดมา มิซันโนวาซูมเปิดน็อกเอ้ยเอ้ยเอ้ยมิดดอกหนึ่งแต่ไม่มิดดอกที่สอง แม่ซูมเปิดน็อกต่อ360 no scope นากาเปิดหลับมาแต่ ฟินิกไม่มีซื้อเกิดครับผม ฮุบ stomp ไปบิงหลบฮะ Stampede ตามซูมเปิดน็อกไปโดนตัวปลอม อีคลาสได้มา แต่ยังไม่ได้เปิดใครแล้วเปิดใจครับทางด้านเอา เกตมาแบบนี้ดีมคอยมา protect ซินคิวก่อนเพราะซินคิวคือพลังชีวิตของอาเมะซูมเปิดน็อกมาต่อฮุบ stomp ไปเรียบร้อยผม PYW ฮะ เจอ sniper ซูมเปิดน็อก ชาร์ปเนลปูทางกันไปฮะ ทางด้านไลออนซินคิวนี่แบกหนัก ทั้ง stun ทั้ง Hex ทั้งเติม mana ทั้งดูด mana Shrapnel มาแล้วก็รอซูมเปิดน็อกปั๊บเขาให้ครับ quick zoom stomp มาแยกล่างพยายามจะหลบไม่ได้แต่ดอนเบเกอร์ต้องจ่ายครับโซล่าการเดียนเหยียบฮะ มาเด่นครับมี Freezing Field แต่ไลออนโดนโบกไปก่อนไลออนล่วงไปฮะซื้อเกิดแล้วครับไลออนทางด้านอาร์เม ulti ไม่มีไมเดนได้ฟรี Freezing Field หรือเปล่าไม่ไหวเอา XM ล่วงครับแบบนี้ แผนการทะลวงได้แล้วแต่ดูซ่ามันยังอยู่ครับและเลือดไม่พอครับ ทางฝั่งทีม LGD ต้องถอยก่อนฮะไลออนครับซื้อเกินมา stun ไล่เฮกเปิดย้ำต่อ พุ่งเข้ามาเหยียบ stomp double เอทไปปักตัวแตกเรียบร้อยครับเซตสื่อฮะ เขายึด outpost ไว้ด้วยฮะก็คือ sniper เกิดแล้วก็ warp in ลงได้ผม ฟอร์ดไบล็อกไว้ที่ทางด้านฝั่งเนียว ซันเลละลายเลือดครับผมเอ็นสแนล็อกไว้กระชากครับ ทางฝั่งพี่เข้ามาเขามี Stampede double เอทไป ยังไงดีสิ Stampede ครับผมเปิดเน้นๆซินคิวกลางครับดูด mana หนืดไว้เรียบร้อยครับทั้งดอนเบเกอร์และฟินิกไปเลยอาเมะได้ยิงฟรีๆ
Dire's middle.
ทัศเนครับทำ creep อยู่ตรงกลาง ปาร์เกอร์เฟชชิปหลบหนึ่งทีนากาหลับ set up มาอีกแล้ว
Barracks has fallen.
set up ฟินิกยังไม่เกิด ฟินิกยังไม่เกิดชิโร่ เอาเจอซูมเปิดน็อกไปครับยิงยาวๆใส่พีวายสโนบอลหามาแล้วดอนเบเกอร์ชุดใหญ่ BKB วิ่งลื่นๆไปครับ XM เล็กเอ็ม XM ถอยแล้วตรงนี้ดูซ่าบอกไม่ไหวแล้วโดนบทครับผมดูซ่าตายครับฟินิกเข้ามาอีกคราไดฝั่งไมเดนล่วงครับอ้าวเหลือเซนทอร์กับนั่น XM XM ยิงยืนยิงตั้งขายิง XS รอเข้า XS รอปิงตัดแนวหลังดับเบิลเอทป่าสองครับเรียบร้อยครับล่วงไปฮะทางด้านฝั่ง XM เดินถอยยิงคลายไปเรื่อยเอาแล้ว offlane ชน offlane แต่ปักซื้อเกิดครับ ปักเดือดจัดฝั่งนี้ warp ดีกว่ายังไงดีสิ warp หนีกลับไปได้ครับดอนเบเกอร์ cooldown ครับสตาร์เบเกอร์ฮะ เดี๋ยวจะ bye bye ซะก่อนไหนๆก็จะมีเอจิตเล่นนะไว้ดูด skill กันซะหน่อย ฝั่งทางด้านบนเนี่ยคือทีม Extreme เขาย้ำเลยฮะ ย้ำเอา mega creep ผมเขาไม่ปล่อยให้ timing late ไปกว่านี้แล้วเพราะว่าพร้อมหมดทุกอย่าง เซตสื่อหนักจริงเกมนี้โดนไอเนี่ย sniper กดแบบยู่อะ นากาหลับอีกรอบครับ รอดอนเบเกอร์ ต้อง silence ต้อง silence เมดูซ่า แต่เมดูซ่ายังไงดีสิ โดนไข กรีดกรีดไม่ได้ เมดูซ่าบอกขอกรีดหน่อย เมดูซ่าบอกขอกรีดกรีดไม่ได้แล้ว mana หมด เมดูซ่าละลายเรียบร้อยครับดอนเบเกอร์บินเลยฮะ แต่ฝั่งนี้ยังไงจะไหวกับ sniper เหรอ sniper ยิงฟรี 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 ย่องมายิง ย่องมายิงเรียบร้อยครับผม แล้วซื้อเกิดมาครับดอนเบเกอร์ ทางด้านฝั่งปักนี่ถอยไปเติมเลือดก่อน ยังไงดีซีใครอยู่ไลออน ไลออนโดนหนัก ชีวกาศเปิดไล่มาครับฟินิกดาดีวายโดนไฟสเปครับไถมาครับซินคิวดูดมานา เดินสวนสตาร์เบเกอร์ไม่ไหวโดนควงไปครับ ทางฝั่ง XM Quick Zoom Quick Zoom Quick Zoom 360 no scope ยิงทางด้านไวสมายล่วงไปครับกลับทางด้านโดของฝั่งชีโร่ว่าไงฮะเรื่องนี้ด้านนี้ XM สู้สู้เอา mega creep ก่อน แล้ว Quick Zoom ไปฮุบสตอมย้ำต่อ double eight ทางด้าน sniper รอ cooldown cooldown โดนนิดามนิดามไม่ไหวแล้วครับ แต่ปักก็เวฟปาดมาได้ครับผม แล้วไงครับ XM XM อยากจะเข้าหรือเปล่า วัดเชิงกันไหม mega creep แล้วนะ
Dire's middle tower has fallen.
mega creep แล้วนะ จอกลางครับผม เอ็นเลย ซูเปิดน็อกมาชีวกาศครับต่อนั่นนิวไป เอ้ย มาแล้วครับ set up เซนทอร์บอกมี speed ฮะ speed เร็วกว่านรกไคฟินิกครับ ลุยยาวไปเมดูซ่า Stone Gaze ไม่ทันครับผม โดน silence เมดูซ่าปั๊มสู้ครับผมดอกนี้ แล้วก็เปิดมา Solar Guardian ก็เหยียบไปครับเมดูซ่าจะน็อกเอาครับ แต่ยังรอดอยู่ แล้วตอนนี้ sniper ครับฟรีอีกแล้วครับผมจังหวะ 2 ยิงยับ ยิงยับ ยิงทุกอย่าง GG คอครับ เป็นทางฝั่งทีม Extreme Gaming ครับผมได้ไปครับ Champion Game of the Future 2024ท่านแอมเม on fire yeah ท่านอาเมได้กลับมาแล้ว ไม่มีใครไหวกับท่านอาเมจริงๆครับ ตอนนี้ โอ้โห ถือว่าจี๊ดจ๊าดจัดๆนะฮะ จับไม้จับมือกันนิดนึงครับ คนบ้านเดียวกัน เข้าใจกันได้ นอนไว E-Sport ตี 2พูดตามภาพก็ไม่ไหวนะ <laughs> นะผม โอ้โห คนเต็มสนามเลยนะ แต่ชาวรัสเซียนี่คือ e-sport เขาเดือดอยู่แล้วครับ LGD ก็น่าจะเสียดายครับ แต่ว่าต้องยอมรับสภาพว่า timing ของปักมันไม่ได้จริงๆฮะ มันโดน sniper กดยับจริงๆ และเลนของเซนทอร์ไลออนอีกนะฮะ มันไปซัดทางด้านฝั่ง ตัวนากาไม่ให้เข้าเลนอีก งานหยาบกันไปเลย นะฮะ โอ้โห มาครับมาครับ เฮ้ย ใส่หมวก สไตล์รัสเซีย ผมดูว่าเขาเรียกหมวกอะไร
Шума ребятам. So, guys, this is for you. И главная награда. Она заряжена
มาหน่อยครับท่านอาเมสุลลอ
Digital Flame, Игры будущего 2024.
มาครับชูถ้วยนิดนึงครับ
Игры будущего 2024 в дисциплине Йота Digital MOBA Dota 2 становится команда Extreme!
ท่านอาเมะบอกเฮ้ยต้องให้อาเมะหน่อย
Gaming! Ну и, конечно, помимо Digital Flame, команда Xtreme Gaming получает свой заслуженный денежный приз. Давайте еще раз максимум шума для Xtreme Gaming.
ทางด้านฝั่ง Xel บอกว่าการ์ดจอปะวะ ไม่ใช่ครับผม ซินคิวบอกว่าการ์ดจอแน่นอนเลยวะ
Скандировать за Xtreme Gaming!
Extreme Extreme Extreme
Как я понимаю, это еще не все. И у нас есть
เฮ้ยมีธงจีนรัสเซียว่ะ Together
награда от нашего
โอ้โห
спонсора.
ถ้าสองประเทศนี้รวมตัวกันนี่ผมบอกเลยว่าทีเด็ดเลยนะ
Окей. Пока давайте еще раз поаплодируем команде Xtreme Gaming.
พูดเล่นครับผม ท่านอาเมะหล่อโพด
Вот они, вот они! Где вы еще увидите ребят из Китая в татарских тюбетейках, поднимающих
เฮ้ยซินคิว
кубок за победу 2.
เอ็งมัน จิตจ้าเลยว่ะโดนกระแทกไหลว่ะซินคิว
Ну что,
อาเมอาเม
мы скандировали это имя, давайте еще раз громко его скандируем. Это ваш любимчик, Арма. Guys, guys, please. Don't quit, don't quit, don't quit yet. Don't quit yet. Oh, we have one additional award.
อีกครั้งครับผม
Друзья,
อย่าเพิ่ง ไปอย่าเพิ่งไป
у нас есть еще одна дополнительная награда от нашего
<laughs> กำลังได้ข่าว <laughs> เอ็กตีวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
партнера Йота. Давайте встретим нашего партнера.
อันนี้หน่อยมา นี่หน่อย
И, конечно же, Most Valuable Player, самый ценный игрок от нашего партнера Йота, CQ.
อุ้ย MVP ซินคิวว่ะ
CQ, come here.
เอ้าวะ MVP ซินคิวว่ะ
Игры будущего 2024. This is for you. Most Valuable Player.
Yeah!
Проводим, ребят, бурными аплодисментами.
พี่ซินคิว MVP
Все, еще раз проводим аплодисментами Xtreme Gaming. Проводим аплодисментами Xtreme Gaming.
เย้จบลงแล้ว Game of the Future Xtreme Gaming เป็นแชมป์
Ну что ж, дорогие друзья, конечно же, наш турнир подходит к концу, и мы хотим сказать спасибо большое нашим партнерам, а именно компании «Газпром»,
จบลงไปครับผมแชมป์ครับ ทางด้านฝั่ง Xtreme Gaming ครับ ความเหนือความเดือดดาล
генеральному партнеру игр будущего компании «Сибур»,
จี๊ดจ๊าดจริงๆครับ เก็บของกลับบ้านผม พร้อมรับเงินรางวัลไป
официальному партнеру игр будущего Российской железной дороги.
350,000 เหรียญครับ GG ครับ